สวัสดีจ้า มาพบพ้อกับทัดดาวสาวบ้านนาอีกคือเก่าจ้า พี่น้องมื้อนี้ทัดดาวพามาเล่นบึงละหานนาอีกคือเก่าจ้า มาพักผ่อนเนาะจ้าพี่น้องชมบรรยากาศยามแลงๆเนาะจ้าท้องฟ้าปลอดโปร่งจ้ามื้อนี้เนาะหลังจากที่พายุเข้าฝนตกมาหลายมื้อเนาะจ้าพี่น้องจ้าน้ำก็ท่วม ท่วมเนี่ยคักท่วมแน่เนาะจ้าพี่น้องมื้อนี้ทัดดาวก็เลยพามาเล่นหนองละหานอีกเนาะจ้าพี่น้องจ้า อันนี้น้ำก็ขึ้นสูงเรื่อยๆเนาะจ้าพี่น้องจ้าเบิ่งน้ำมันซีอันคลิปที่แล้วที่ทัดดาวพาไปอัปเดตอยู่หม้องอันฝั่งด้านทิศเหนือหม้องประตูระบายน้ำเนาะจ้าอันที่ว่าน้ำซีไหลเข้าก็คือไหลเข้าบึงแห่งนี้เนาะจ้าพี่น้องจ้ากว้างใหญ่ไพศาลเนาะจ้าพี่น้องนี่เป็นบึงละหานนาเนาะจ้าพี่น้องจ้าน้ำก็น้ำใสนี่ก็เป็นบรรยากาศยามแลงๆแล้วล่ะจ้าพี่น้องก็ประมาณเกือบสิหกโมงได้แล้วเนาะจ้าพี่น้องตะเวนก็ลับขอบฟ้าแล้วเนาะเพราะว่า มันมีอัน เมฆบดบังเนาะจ้ะพี่น้องจ้านี่บรรยากาศดีเนาะจ้ะพี่น้องทัดดาวกับมาเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องหลังจากที่ ฝนตกติดต่อกันมาหลายมื้อพายุโนรูเข้าหลายมื้อเนาะจ้ะพี่น้องจ้าก็ได้รับผลกระทบแน่เนาะจ้ะพี่น้อง เฮ็ดให้น้ำทั้งเมืองชัยภูมินี่ท่วมแล้วก็ ระบายลงมา ทั้งแม่น้ำซีก็ไหลเข้ามาในบึงละหานเนาะพี่น้องน้ำก็ใสใสน้ำก็สูงขึ้นเรื่อยๆเนาะจ้ะพี่น้องจ้าเน้น บึงละหานนาเนาะจ้ะพี่น้องจ้านี่แหละจ้าบรรยากาศทัดดาวก็พามาเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องยามแลงๆบรรยากาศสดชื่นสบายๆเนาะจ้ะพี่น้องจ้า อัน แล้วก็อัน คลิปทั้งอันฟังทั้งทานางแนวทัดดาวก็สิลงให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะจ้ะพี่น้องจ้าก็สิอัปเดตให้เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะจ้ะพี่น้องว่าสถานการณ์น้ำเป็นจั่งใดแน่ท่วมบ้านบ่ท่วมถนนบ่แล้วก็พัดกันไปพัดกันมาเนาะจ้ะพี่น้องทั้งบึงละหานแน่ทั้งอันทานางแนวแน่เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะนี่ก็เป็นบึงกว้างใหญ่ไพศาลเนาะจ้ะพี่น้องจ้านี่แหละจ้าบรรยากาศทัดดาวก็มาเก็บให้เบิ่งเนาะจ้ะภาพบรรยากาศ บางช่วงบางมุมมันก็มองเห็นบ่คักเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่า มันก็ เป็นบึงอันมันก็โค้งเนาะจ้ะพี่น้องแต่ว่าถ้าดาวมายืนอยู่จุดนี้ก็สามารถมองเห็นนั่น ได้รอบเบิดเลยเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าของบึงละหานนาเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าฝั่งทางหน้าน่ะก็เป็นฝั่งโคราชดอกพี่น้องจ๋ามื้อใดอันที่ว่างๆแหน่เดี๋ยวทัดดาวสิพา รีวิวรอบเบิ่งอัน รอบบึงละหานเนาะจ้ะพี่น้องบรรยากาศยามแลงๆรับลมชมวิวเนาะจ้ะพี่น้องจ้านี่ก็เหมาะแก่การออกกำลังกายเนาะจ้ะพี่น้องมื้อนี้พู้นฟังทั้งละหานพู้นกัน บ่ได้พาไปเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้เฮาก็มีธุระมาบ้านใกล้ๆฝั่งทางอันนี้ก็เลยแวะออกมาถ่ายคลิปเพื่อที่สิอัปเดตให้เบิ่งเนาะบรรยากาศเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะอยู่นำบ้านนอกบ้านนาจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะอยู่อั่นนำไร่นำนาทัดดาวก็ไปรีวิวบ่ได้ดอกพี่น้องเพื่อที่สิเก็บภาพบรรยากาศบ้านนอกบ้านนาให้ได้รับชมเนาะจ้ะน้ำก็ท่วมเบิดก็ลงไปบ่ได้เนาะพี่น้องจ๋าก็ต้องเบิ่งอยู่จั่งซี้ล่ะจ้าอยู่นำอั่นขอบถนนรอบบึงจั่งซี้ล่ะจ้าพี่น้องจ๋านี่ นี่ก็ทัดดาวก็ปรับแสงโทรศัพท์ ฟังทางด้านชัยภูมิน่ะก็มองเห็นภูเขาเนาะจ้ะพี่น้องจ๋านี่จากนี้ไปอั่นท่านางแนวก็บ่ไกลดอกพี่น้องหกโลเจ็ดโลเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าทัดดาวก็ ไปมาเรื่อยเนาะจ้ะพี่น้อง นี่บรรยากาศของบึงละหานนาตอนเย็นๆมีอั่นแสงพระอาทิตย์กำลังสิลับขอบฟ้าสะท้อนกับน้ำเนาะน้ำใสแล้วกัน น้ำขึ้นสูงคักพี่น้องเอ้ยตั้งแต่สมัยตอนทัดดาวเป็นเด็กน้อยท่วมก็บ่ท่วมคักปานนี้เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ น้ำดีคักจ้ะพี่น้องนี่ อันบริเวณรอบขอบนี่ก็อัน ลึกเติบเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะเพราะว่า เพิ่นสิขุดดิน ขอบหนองนี่เนาะ ขึ้นมาอั่นเฮ็ดอันถนนรอบบึงเนาะมันก็เลยลึกแต่ว่าช่วงกลางนั่นช่วงกลางบ่ลึกดอกพี่น้องจ๋าเพราะว่าเป็นพื้นเก่าแล้วก็มีบักหอยนะพี่น้องจ๋าบักหอย หอยเชอรี่เนาะจ้ะพี่น้องก็กำลังหลายมากับน้ำเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าก็ แตก แพร่พันธุ์ออกคนก็หาเก็บหาหยังนี่แหละจ้าพี่น้องยืนอยู่มุมนี้ก็สามารถมองเห็นบึงละหานนาได้อั่น เกือบแม่นอั่นร้อยองศาพู้นล่ะพี่น้องจ๋า มองเห็นได้เกือบเบิดเลยของบึงละหานนาเนาะรอบขอบบึงก็สิมีคนมาหาปลาหาหยังเนาะจ้ะอั่น ซิดเบ็ดฝรั่งหรือว่าผู้ใดมีเรือมาก็สิลงใส่ด่างใส่เบ็ดประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้องปลาหลายเนาะในบึง น้ำอั่น ละหานแห่งนี้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋าฝั่งทางพู้นทางหน้าพู้นทางภูเขาพู้นก็สิเป็นอั่นประตูระบายน้ำทางทิศเหนือเนาะจ้ะพี่น้องก็ทั้งระบายทั้งอั่นรับน้ำแหละจ้ะพี่น้องแล้วแต่อั่นสิอั่น อั่นหมุนเวียนอั่นผันผันผวนน้ำเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า เห็นแล้วสะออนคักน้ำใสนี่ล่ะจ้าบรรยากาศตอนเย็นๆอยู่ที่บ้านนอกบ้านนาเราเนาะค่ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวถ้าเกิดน้ำทางนาลดเดี๋ยวทัดดาวสิไปอัปเดตให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องต้นข้าวก็ตายเบิดแล้วอันเหลืองพอสิได้เกี่ยวแหน่ก็ตายเบิดเนาะจ้ะพี่น้องน้ำท่วมน้ำมาเร็วคักเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ภาพบรรยากาศยามแลงๆบึงละหานนาเดี๋ยวทัดดาวสิรีวิวให้เบิ่งโดยรอบเลยเนาะจ้ะพี่น้องเบิ่งในโทรศัพท์ก็อาจสิบ่กว้างใหญ่ดอกแต่ว่ามาเบิ่งของจริงผู้ใดที่มาก็มาเที่ยวได้เนาะจ้ะพี่น้องขี่รถล้อมบึงเนาะจ้ะ ขี่รถรอบบึงชมบรรยากาศ ทัดดาวขอแนะนำให้มายามเช้าๆเนาะจ้ะพี่น้องยามเช้ามาก็สามารถมาเบิ่งอั่นพระอาทิตย์ขึ้นได้เนาะจ้ะพี่น้อง พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออก หรือว่ามายามแลงๆช่วงประมาณห้าโมงหกโมงนี่ก็บรรยากาศก็สิงามเนาะจ้ะพี่น้องจ้าในอั่น รอบขอบบึงเนาะจ้ะพี่น้องก็มาได้เนาะเดี๋ยวช่วงหน้าหนาวนี่บรรยากาศก็แฮ่งแต่สิงามเนาะจ้ะพี่น้องจ้านี่แหละ มองเห็นรอบรอบทุกด้านเลยเนาะจ้ะพี่น้องยืนอยู่มุมนี้เนาะจ้ะพี่น้องจ้านี่ ตอนเป็นเด็กน้อยโอ้ยคิดฮอดมาเลี้ยงอั่นเลี้ยงควายกับแม่เนาะจ้ะพี่น้องก็ปล่อย ปล่อยลงมากินในหนองนี่แหละเพราะว่าน้ำมันแห้งเนาะสมัยนั้นเพิ่นยังบ่ขุดลอกบึงเนาะอันนี้ก็เป็นบึง อัน ละหานนาเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าเป็นอันโครงการอัน แก้มลิง อันแนวพระราชดำริของอันในหลวงเนาะจ้ะรัชกาลที่เก้าตั้งแต่เพิ่นนั่น เสด็จมาอั่น ขอนแก่นแล้วบัดทีนี้ทางอัน จังหวัดเพิ่นก็เสนอเข้าไปเนาะอันเสนออัน เกี่ยวกับปัญหาของบึงบึงละหานนาแห่งนี้เนาะว่าอั่นฤฤดูน้ำหลากนี่บ่สามารถที่สิ อันนี้ได้เนาะจ้ะพี่น้องฤดูน้ำหลากนี่น้ำสิเข้ามาพออั่นฤดูแล้งน้ำก็สิแห้งไปกับอั่น ความแล้งเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าก็คือหม้องประตูทางด้านทิศเหนือนั่นล่ะจ้ะพี่น้องที่อั่นทัดดาวอั่นถ่ายให้เบิ่งนั่นล่ะจ้ะหม้องบึงละหานที่น้ำเข้าก็คือหม้องนั้นเนาะถ้าน้ำหน้าน้ำมามันก็สิไหลเข้าหม้องนั้นแต่ว่าหั้นหน้าแล้งน้ำซีแห้งก็สิแห้งไปกับน้ำซีก็คือสิออกหม้องนั้นเนาะแล้วบัดนี้ก็เลยได้มีโครงการแก้มลิงเนี่ย จากกัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนาะจ้ะทรงอั่น ดำรัสมาให้เฮ็ดอั่น บึงแก้มลิงขุดลอกบึงแก้มลิงขึ้นมาเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าตอนนี้ก็คือ เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เป็นอิหยังที่แบบว่าน่าภาคภูมิใจเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าถ้าเกิดบ่มีบึงแห่งนี้น้ำสิท่วมล้นหลายคักเด้จ้ะพี่น้องเพราะว่าอั่น บึงนี่ก็สิสามารถแบบว่าควบคุมน้ำได้ก็สิท่วมเฉพาะเป็นบางจุดหม้องที่เคยท่วมท่วมมันคักก็คือ ลดลงมาได้จั่งซี้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ตั้งแต่เฮ็ดบึงนี่เสร็จมาสองปีสองปีหลังจากที่เฮ็ดบึงเสร็จก็เป็นน้ำหลากมา ในรอบหลายปีเนาะจ้ะพี่น้องสองปีติดแล้วที่น้ำหลายเนาะจ้ะน้ำหลากอ่ะสำหรับคลิปนี้ทัดดาวก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้าพาชมบรรยากาศยามแลงๆรอบบึงละหานนาผู้ใดที่เข้ามารับชมแล้วก็จะฟ้าวเบื่อหน่ายกันเนาะจ้ะพี่น้องจ้าซอยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องทัดดาวสาวบ้านนาในเด้อจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากบรรยากาศยามแลงๆอยู่บึงละหานนาไว้ส่ำนี้เนาะคอยพบพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย